สำหรับ ท่านที่สนใจ ไม่ว่าจะจะซ่อมผ้านะจะเป็นชุดอะไรก็ตามแต่เย็บผ้ามงผ้าม่าน ตลอดจนเรื่องของโหราศาสตร์ดูดวง แล้วก็การตั้งศาล อะไรต่างๆคือไม่เข้าใจและอยากปรึกษา อ่าก็สามารถมาเดินทางมาที่ร้านศรีโสพลสังฆภัณฑ์ได้ง่ายๆมากเลย ร้านศรีโสพลเนี่ย อยู่บนถนนบ้านเก่าพันทองนะถ้าเราวาดภาพคือถนนบางนาตราดหรือถนนสุขุมวิทนะครับทางด้านนี้ที่จากตัวชลบุรีจะไปบางนาหรือจากบางนามาชลบุรีเนี่ยเราจะอยู่ตรงช่วงก่อนถึงโลตัสพลัสมอลนะฮะโลตัสมันคือปากทางอมตะทางด้านนู้นเราจะอยู่แล้วมันจะมีป้ายบอกว่า ถนน บ้านเก่าพันทองก็ให้เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาและขับตรงมา เรื่อยๆก็สักประมาณเจ็ดกิโลเมตรโดยประมาณนะจากปากทาง คือจะวิ่งเข้าตัวอำเภอพันทองนะ แต่ว่าเราอยู่ตรงเยื้องกับวัดบ้านเก่าขับตรงมาอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องสนใจอะไร มาถึงตรง วัดบ้านเก่า เอ่อเราก็จะอยู่เยื้องกันตรงกันข้ามกับวัดบ้านเก่านะครับในอาคารพาณิชย์ของโครงการเจริญนครคอนโด นะครับแต่ทีนี้สำหรับท่านที่ ดูแมปเป็น ท่านสามารถเข้าไปที่ Google Map แล้วพิมพ์คำว่าร้านศรีโสพลสังฆภัณฑ์หรือน้อยรับปะอะไรเงี้ยอีกอีกการหนึ่งมันจะมีวงเล็บว่าน้อยรับปะ อ่าก็ท่านก็สามารถมาได้ง่ายๆจากแมปนั่นนะครับเอ่อมาที่ร้านศรีโสพลแล้วก็สามารถมาใช้บริการเราได้ในเรื่องของเทวรูปองค์พระการปรึกษาในเรื่องของการทำบุญทำกุศลให้ถูกวิธีอะไรต่างๆไปจนถึงการซ่อมเสื้อผ้าบางคนหลายหลายท่านก็มีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าสั่งเสื้อผ้าทาง Facebook มาแล้วมันชายมันไม่ได้อกมันไม่ได้แขนไม่ได้สั่งไซส์ L ได้ไซส์ M อะไรอย่างนี้ เอ่อ ก็สามารถมาปรึกษาหรือโทรมาปรึกษาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า นะครับ หนึ่ง หก สอง หก หก หนึ่ง หก ครับผม
อ้อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะคะ สื่อการเรียนรู้การเขียนแผนธุรกิจของพวกเรานะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะสนุกและถูกใจในเนื้อหาที่พวกเราจัดทำขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ